Hello, welcome back to toeic Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะทำข้อสอบได้ และถ้าคุณซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ คุณอาจจะเป็น TOEIC Expert ตามชื่อรายการนี้ได้ในสักวันนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเราเดินทางมาถึง Season two Episode fifteen ซีซั่นที่สอง ตอนที่ สิบห้า แล้ว หัวข้อของเนื้อหาวันนี้ก็คือ adjective versus adverbs adjectives versus adverbs ก็เป็นหัวข้อที่ข้อสอบ TOEIC ชอบเอามาออก เพราะฉะนั้นควรเรียนไปนะครับผม So this episode you will learn when to use an adjective and when to use an adverb. This lesson is divided into three parts. Number one, super tips for Thai learners. Number two, when to use adjectives and adverbs. And number three, incomplete sentences. ใน episode นี้คุณผู้ฟังก็จะได้เรียนว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ adjective และเมื่อไหร่ต้องใช้ adverb นะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือทิปสำหรับผู้เรียนชาวไทย เนื้อหาส่วนที่สองก็คือเมื่อไหร่ต้องใช้ adjective เมื่อไหร่ต้องใช้ adverb แล้วเราก็จบด้วย incomplete sentences ซึ่งเป็นแนวข้อสอบ TOEIC นั่นเอง เรามาดูส่วนที่หนึ่งของเนื้อหาวันนี้นะครับ Super Tips for Thai Learners นี่คือสุดยอดทิปสำหรับผู้เรียนชาวไทยนะครับ Tip number one translate an adjective as ที่ ทิปข้อที่หนึ่งนะครับ เวลาคุณผู้ฟังเจอ adjective ก็ให้แปลว่าที่จุดๆๆนะครับ เวลาเจอ adjective นะครับ พูดคำว่าที่จุดๆออกมา Tip number two translate an adverb as อย่าง ถ้าเจอ adverb ให้แปล adverb ว่าอย่างจุดจุดจุด Now try to translate the following adjectives and adverbs into Thai. เดี๋ยวเรามาลองแปล adjective แล้วก็ adverb เป็นภาษาไทยกันเถอะ ฝั่งซ้ายจะเป็น adjective แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น adverb นะครับ เริ่มจาก quick โอเค quick เป็น adjective ทิปคืออะไรครับ พูดคำว่าที่ออกมา เพราะฉะนั้น quick ให้แปลว่าที่เร็ว ที่เร็ว ไปทางขวามือครับผม quickly quickly สังเกตลงท้ายด้วย ly นะครับ เป็น adverb นะครับ เป็น adverb quickly ให้พูดคำว่าอย่างออกมาอย่างอะไรครับ อย่างเร็ว ทันไหมครับ อีกรอบ quick ที่เร็ว แต่ถ้า quickly อย่างเร็วบรรทัดต่อมา easy เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาที่ง่ายได้ ไปทางขวามือ easily easily ดูตัวสะกดนะครับ easily ก็เกิดจาก easy เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly ลงท้ายด้วย ly แบบนี้เป็น adverb แน่นอน พูดคำว่าอย่างออกมาครับคุณผู้ฟังอย่างง่ายดายเห็นไหมครับว่ามันต่างกัน easy ที่ง่ายดาย easily อย่างง่ายดายบรรทัดต่อมา careful careful คำที่ลงท้ายด้วย ful เนี่ยมักจะเป็น adjective ครับผม careful พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่ระมัดระวัง เติม ly เข้าไป carefully carefully เป็น adverb ทันที พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างระมัดระวัง เพราะฉะนั้น careful ที่ระมัดระวัง carefully อย่างระมัดระวังบรรทัดต่อมา polite โอเค polite เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่สุภาพที่มีมารยาท ฝั่งขวามือเติม ly เข้าไปออกเสียงพร้อมกัน politely politely เป็น adverb แน่นอนครับ พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างสุภาพ อย่างมีมารยาทก็ได้ เพราะฉะนั้น polite ที่มีมารยาทที่สุภาพ politely อย่างสุภาพอย่างมีมารยาทบรรทัดต่อมา perfect เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ที่สมบูรณ์แบบ ฝั่งขวาใส่ ly เข้าไป perfectly perfectly เป็น adverb พูดคำว่าอย่างออกมาครับผม อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้น perfect ที่สมบูรณ์แบบ perfectly อย่างสมบูรณ์แบบต้องแปลให้ต่างกันนะครับ ถึงจะรู้ว่าเมื่อไหร่ใช้อะไรบรรทัดต่อไป patient patient คำนี้ประหลาดมากเลยครับ ตัว t ที่อยู่หลังตัว a เนี่ยไม่ออกเสียงเป็นเถอไม่ออกเสียงเป็นทอทหาร ออกเสียงคล้ายๆกับชอช้าง patient patient เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่อดทนที่ใจเย็น ทางขวามือครับผมใส่ ly เข้าไปออกเสียงพร้อมกัน patiently patiently ลงท้าย ly แบบนี้เป็น adverb พูดคำว่าอย่างออกมาครับผมอย่างอดทนอย่างใจเย็น เพราะฉะนั้นต้องแปลให้มันต่างกันนะครับ patient ที่อดทนที่ใจเย็น แต่ถ้าเป็น patiently อย่างอดทนอย่างใจเย็นบรรทัดต่อไป bad bad ออกเสียงยาวๆหน่อยครับคุณผู้ฟัง bad ถ้าคุณออกเสียงสั้นเดี๋ยวฝรั่งจะได้ยินเป็น bat ที่แปลว่าค้างคาว เพราะฉะนั้นเสียงยาวนิดหนึ่ง bad bad แบบนี้นะครับพูดคำที่ออกมาครับที่เลวร้ายนะครับที่เลวร้าย ฝั่งขวามือใส่ ly เข้าไป badly badly เป็น adverb ทันทีเลย พูดคำว่าอย่างมาอย่างเลวร้าย เพราะฉะนั้นนะครับ bad ที่เลวร้าย แต่ถ้า badly เมื่อไหร่อย่างนะครับอย่างเลวร้ายบรรทัดต่อไปออกเสียงพร้อมกัน reluctant Reluctant เป็น adjective แปลว่าที่ลังเล เห็นไหมครับ ถ้าเจอ adjective คำที่ออกมาที่ลังเล ด้านขวามือ คุณผู้ฟังใส่ ly เข้าไปออกเสียง reluctantly reluctantly กลายเป็น adverb ทันที พูดคำว่าอย่างออกมาครับผมอย่างลังเล เพราะฉะนั้น reluctant ที่ลังเลแต่ถ้า reluctantly อย่างลังเล แล้วก็บรรทัดต่อต่อมานะครับ sharp ที่เร็วที่มากนะครับ ที่เร็วที่มาก sharply sharply ลงท้ายด้วย ly แบบนี้พูดคำว่าอย่างออกมาอย่างเร็วอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับ sharp ที่เร็วที่มาก แล้วก็ sharply อย่างเร็วอย่างมาก ในวงเล็บนะครับ อาจารย์เดียวเขียนไว้ว่า please note that there are many types of adverbs in this lesson. We will focus on adverbs of manner only. ก็ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าจริงๆ แล้ว adverb มีหลายประเภทนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสที่ adverbs of manner เท่านั้น adverbs of manner ก็คือ adverb ที่ลงท้ายด้วย ly พูดง่ายๆคือไม่ใช่ adverb ทุกตัวที่ลงท้ายด้วย ly นะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะโฟกัสที่ adverb ที่ลงท้ายด้วย ly เท่านั้น อันนี้ขอให้รู้กัน โอเคครับ เมื่อคุณแปลต่างกันแบบนี้แล้ว ต่อไปคุณสามารถไปเรียนได้ละว่าเมื่อไหร่ใช้ adjective เมื่อไหร่ใช้ adverb. So now let's look at when to use adjectives and when to use adverbs. Let's look at example number one มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อ่านตามเลยนะครับผม He is a polite boy. He is a polite boy. โอเค สังเกตนะครับ Polite เป็น adjective พูดคำที่ออกมาครับ ที่สุภาพ เพราะฉะนั้นเวลาแปลเต็มๆ เขาเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพนะครับ เขาเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพ เขาเป็นเด็กผู้ชายแบบไหน อ๋อ เขาเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพนะครับผม สังเกตว่าเราไม่สามารถพูด he is a politely boy พูดไม่ได้นะครับ ประโยคที่พูดไม่ได้เนี่ยอาจารย์จะขีดฆ่าให้คุณผู้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคไหนที่ขีดฆ่าก็ขอให้รู้ไว้ว่าประโยคนั้นผิดไวยากรณ์ประโยคนั้นพูดไม่ได้ He is a politely boy ทำไมถึงพูดไม่ได้ ถ้าคุณผู้ฟังแปลเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องด้วยนะ อย่างถูกต้องด้วยนะ คุณผู้ฟังก็จะรู้ด้วยตัวเองครับ ว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งท่องกฎใด ๆ เลย อาจารย์เดียวไม่ส่งเสริม ให้ท่องกฎโดยไม่จำเป็น การเรียนไวยากรณ์ก็ต้องมีการท่องกฎบ้างแหละ แต่ตรงไหนที่ตัดทิ้งได้ ตรงไหนที่ไม่ต้องท่องก็จะทำนะครับ ลองแปลเป็นภาษาไทยออกมาครับ เขาเป็นเด็กผู้ชายอย่างสุภาพ คุณผู้ฟังรู้สึกถึงความประหลาดประหลาดไหมครับ เขาเป็นเด็กผู้ชายอย่างสุภาพประหลาดแน่นอน จึงพูดไม่ได้ คุณพูดว่า he is a polite boy เขาเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพนั่นเอง Now let's look at example number two ไปตัวอย่างที่สองนะครับ พูดตามกันเลย He smiled politely. He smiled politely. สังเกต politely เราจะได้ ly แบบนี้เป็น adverb พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างสุภาพ อย่างมีมารยาท แปลเต็มๆทั้งประโยค เขา ยิ้มอย่างสุภาพ เขายิ้มอย่างสุภาพ คำถามคือเขายิ้มอย่างไร เขายิ้มอย่างไร อ๋อเขาเขายิ้มอย่างสุภาพ จริงๆ อยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงคำว่า how ที่แปลว่าอย่างไรนะนึกถึงคำว่า how ที่แปลว่าอย่างไร ฝรั่งถาม hey how did he smile how did he smile เขายิ้มยังไง oh he smiled politely อ๋อเขายิ้มอย่างสุภาพ โอเค ฟังดูดี ฟังดูถูกต้อง พูดได้แน่นอน สิ่งที่คุณผู้ฟังไม่สามารถพูดได้ก็คือ he smiled polite he smiled polite พูดไม่ได้ครับ ถามว่าทำไมพูดไม่ได้ ลองแปลเป็นภาษาไทย แต่ต้องแปลให้ถูกต้องอย่างที่อาจารย์เดียวสอนนะ ถ้าแปลภาษาไทยออกมาจะรู้เลยว่าทำไมถึงพูดไม่ได้นะครับ เขายิ้มที่สุภาพแปลกๆมาก เขายิ้มที่สุภาพจึงพูดไม่ได้นะครับ Let's go to example number three ไปตัวอย่างที่ สาม ลองอ่านตามเลย The waiter was very patient with the customer อีกรอบนะครับคุณผู้ฟัง The waiter was very patient with the customer ค่อยๆ แปลครับ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นคำว่า waiter ก็คือพนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้ชายนะครับ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นเป็นพนักงานเสิร์ฟที่มีความอดทนกับลูกค้าคนนั้นมาก ๆ พูดได้แน่นอนนะครับ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบไหน เป็นพนักงานเสิร์ฟที่มีความอดทน ที่ใจเย็นที่อดทนกับลูกค้า สิ่งที่คุณผู้ฟังไม่สามารถพูดก็คือ the waiter was very patiently with the customer พูดไม่ได้ก็เลยขีดฆ่าให้ ถามว่าทำไมพูดไม่ได้ ลองแปลเป็นภาษาไทยครับผม นี่เรากำลังใช้ภาษาไทยในการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษอยู่นะครับผม ลองแปลออกมา พนักงานเสิร์ฟคนนั้นเป็นอย่างใจเย็นมากๆ แค่นี้ก็ประหลาดแล้วคุณผู้ฟัง พนักงานเสิร์ฟคนนั้นเป็นอย่างใจเย็นมากๆ ก็ลองสังเกตครับ was เป็น verb to be verb to be แปลว่าเป็น ส่วน patiently เป็น adverb ลงท้ายด้วย ly พูดคำว่าอย่างออกมา อย่างสุภาพ ไอ้คำว่าเป็นกับคำว่าอย่างเนี่ยมันมาด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว มันประหลาดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงพูดไม่ได้ Now let's go to number four ตัวอย่างที่สี่นะครับ ลองพูดตามที่บ้านเลย The waiter waited patiently for the customer to make his order. One more time อีกรอบนะครับ The waiter waited patiently for the customer to make his order. คราวนี้ patiently ในข้อสี่เนี่ยนะครับ หรือในตัวอย่างที่สี่นั้นนะครับ เป็น adverb พูดคำว่าอย่างมาครับ อย่างอดทน อย่างใจเย็น แปลทั้งประโยคเลย พนักงานเสิร์ฟคนนั้นเนี่ยรออย่างใจเย็นนะครับ รออย่างใจเย็น รอใครครับ รอให้ลูกค้าคนนั้นทำการสั่งอาหาร ฟังดูดี ฟังดูดี พนักงานเสิร์ฟคนนั้น รออย่างไร ก็รออย่างใจเย็นไง รออย่างใจเย็นไง รออย่างใจเย็นให้ลูกค้าทำ การสั่งอาหาร สิ่งที่คุณผู้ฟังพูดไม่ได้ก็คือ the waiter waited patient for the customer to make his order พูดไม่ได้แน่นอน รู้ได้ยังไงครับ ลองแปลเป็นไทยออกมาสิครับก็จะรู้ พนักงานเสิร์ฟคนนั้นรอที่อดทน แค่นี้ก็ประหลาดแล้วครับ คุณไม่สามารถพูดว่ารอที่อดทน ไปตัวอย่างที่ ห้า กัน Let's go to number five. There was a sharp increase in the sales of Samsung phones last year. อีกรอบนะครับ There was a sharp increase in the sales of Samsung phones last year. คำว่า sharp ในที่นี้แปลว่าที่เร็วที่มากมายนะครับ ที่เร็วที่มากมาย แปลเต็มๆทั้งประโยคครับ มีนะครับ มีนะคำว่า there was แปลว่ามี มีอะไรครับ มีการขึ้นที่รวดเร็ว ในยอดขายของโทรศัพท์ซัมซุงปีที่แล้วนะครับ มีการขึ้นที่รวดเร็ว ในยอดขายของโทรศัพท์ซัมซุงปีที่แล้วนะ เพราะฉะนั้น a sharp increase การขึ้นแบบไหน อ๋อ ก็การขึ้นที่รวดเร็วไง สิ่งที่คุณผู้ฟังพูดไม่ได้คือ there was a sharply increase in the sales of Samsung phones last year พูดไม่ได้ก็เลยขีดฆ่า ถามว่าทำไมพูดไม่ได้ ก็ลองแปลเป็นภาษาไทยออกมาครับผม มีการขึ้นอย่างเร็ว แปลกๆครับ อาจารย์เดียวชอบมีการขึ้นที่เร็วมากกว่า ไม่อยากพูดว่ามีการขึ้นอย่างเร็วเลยมันแปลกๆ ไปดูตัวอย่างที่ หก กันดีกว่า The sales of Samsung phones increased sharply อีกรอบนะครับ The sales of Samsung phones increased sharply ยอดขายของโทรศัพท์ Samsung เพิ่มขึ้นอย่างเร็วพูดได้แน่นอน สิ่งที่พูดไม่ได้คือ The sales of Samsung phones increased sharp ยอดขายของโทรศัพท์ Samsung ขึ้นที่เร็ว ขึ้นที่เร็ว ประหลาดมาก ๆ เลยครับ ยังไงก็พูดไม่ได้ ลงมาข้างล่างนี้นะครับ Notice that อยากให้คุณผู้ฟังสังเกตนะ จาก หก ตัวอย่างเมื่อกี้อยากให้คุณผู้ฟังสังเกตว่า หนึ่ง adjectives modify nouns adjective เนี่ยจะใช้ขยายคำนามนะครับ เช่นกลับไปตัวอย่างที่ หนึ่งคำว่า polite ขยาย boy อยู่ถูกไหมคำว่า polite ขยาย boy อยู่ เด็กผู้ชายแบบไหน เด็กผู้ชายที่สุภาพ ข้อสังเกตที่ สอง นะครับ adverbs cannot modify nouns. Just remember that adverbs can modify anything except nouns. สองนะครับให้สังเกตว่า adverb เนี่ยไม่สามารถขยายคำนามได้นะไม่สามารถขยายคำนามได้ เพราะอะไร เพราะ adjective ใช้ขยายคำนาม หรือให้จำง่ายๆว่า adverb ขยายทุกอย่างในโลกเลยนะ ต้องพูดแบบนี้ ขยายทุกอย่างในโลกเลย ยกเว้นคำนามนั่นเอง ลองไปดูตัวอย่างที่ สอง อีกรอบหนึงนะครับ He smiled politely. Politely เป็น adverb ขยาย smile อยู่ ซึ่ง smile เป็น verb ไงครับ ได้ครับ ได้ครับ adverb ขยาย verb ได้เพราะว่า adverb ขยายได้ทุกอย่างยกเว้นคำนาม เขายิ้มอย่างไร เขายิ้มอย่างสุภาพ ข้อสังเกตที่ สาม ก็คือ adjectives usually follow linking verbs such as be, become and seem. ข้อสังเกตที่ สาม ก็คือ adjective นะครับ มักจะตามหลัง linking verb เช่น be, become, seem คุณฟังอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับว่า linking verb คืออะไร เนื่องจากเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ อย่าง verb to be เนี่ยถือเป็น linking verb นะครับ verb to be ถือเป็น linking verb adjective ชอบอยู่หลัง verb to be ลองดูตัวอย่างที่ สาม ก็ได้ The waiter was very patient with the customer. Was เป็น verb to be patient เป็น adjective ถูกไหมครับ แล้วก็ verb to be เป็น linking verb จึงไม่แปลกที่จึงไม่แปลกที่ patient จะอยู่หลัง was ได้ และข้อสังเกตอีกอันนึงนะครับก็คือ adjectives usually precede nouns. Adjective มักจะ อาจารย์ใช้คำว่ามักจะคือไม่สบาย adjective นะครับ มักจะนำหน้าคำนามก็กลับไปตัวอย่างที่หนึ่ง He is a polite boy. Polite เป็น adjective boy เป็นคำนามเห็นไหมครับ adjective มักอยู่หน้าคำนาม เราจะไม่พูดว่า he is a boy polite. No, he is a polite boy นั่นเอง โอเคครับ หลังจากนี้นะครับเราก็สามารถทำข้อสอบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ incomplete sentences กันดีกว่า Incomplete sentences แปลว่าประโยคที่ไม่สมบูรณ์ คุณผู้ฟังจะต้องทำให้ประโยคสมบูรณ์นะครับผมข้อที่ หนึ่ง มาตะลุยกันเลย ลองอ่านโจทย์ไหมครับ ข้อที่ หนึ่งโจทย์บอกว่า I would like to congratulate Mister Wick on the dot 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 completion of the project. I would like to congratulate Mister Wick on the dot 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 completion of the project. อยากให้คุณผู้ฟังวงกลม the จุดจุดจุด completion ให้อยู่ด้วยกันนะครับ วงกลม the จุดจุดจุด completion ให้อยู่ด้วยกัน เพราะว่า the จุดจุดจุด completion เนี่ย มันจะเป็น สามคำอะที่มาด้วยกันนะครับ วงกลมให้อยู่ด้วยกัน วงกลมให้รู้สึกว่ามันเป็นก้อนเดียวกัน ค่อยๆ แปลนะครับ ฉันอยากฉันหรือฉันต้องการก็ได้คำว่า would like to เนี่ยต้องการหรืออยากนะฉันอยากที่จะแสดงความยินดีกับคุณวิกกับมิสเตอร์วิกเรื่องอะไรครับ เรื่องการทำโปรเจกต์เสร็จ เป็นการทำโปรเจกต์เสร็จที่อะไรสักอย่าง ตัวเลือกก็จะมี success succeed successful แล้วก็ successfully คำว่า success เป็นคำนามนะครับ แปลว่าความสำเร็จ คำว่า succeed เป็น verb นะครับ แปลว่าประสบความสำเร็จ คำว่า successful ลงท้ายด้วย F U L successful เป็น adjective คุณทำความว่าที่ออกมาครับ ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ successfully ลงท้ายด้วย ly แบบนี้นะครับ เป็น adverb คำว่าอย่างออกมาครับ อย่างประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับว่าคุณผู้ฟังจะต้องแปลให้มันต่างกัน คนที่ไม่แม่นไวยากรณ์จริงเนี่ยเขาจะแปลเหมือนกันทุกคำเลยครับ เขาจะแปลว่าสำเร็จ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  ซึ่งไม่อยากให้คุณผู้ฟังแปลแบบนี้ ต้องแปลให้ต่างกันนะครับ อีกรอบนะครับ ข้อ A เนี่ย หรือ choice A เนี่ย มันเป็นคำนามพูดคำว่าความออกมาความสำเร็จ choice B เป็น verb ประสบความสำเร็จ choice C เนี่ยเป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาที่ประสบความสำเร็จ ส่วน choice D เนี่ยเป็น adverb พูดคำว่าอย่างออกมาอย่างประสบความสำเร็จสำหรับข้อนี้นะครับ เราไม่ต้องการคำนามไม่ต้องการ verb นะครับ ตัด A กับ B ทิ้ง ให้เลือกระหว่าง C กับ D ให้เลือกระหว่าง successful ที่แปลว่าที่ประสบความสำเร็จกับ successfully ที่แปลว่าอย่างประสบความสำเร็จ เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ ฉันอยากจะแสดงความยินดีกับมิสเตอร์วิกเรื่องการทำโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จได้เสร็จลุล่วงนะครับ เราอยากได้ adjective มาขยายคำนาม อยากได้ adjective มาขยายคำว่า completion ในคำตอบคือข้อ C successful successful นะครับ ข้อสังเกตนะครับ completion เป็นคำนาม successful เป็น adjective adjective ชอบอยู่หน้าคำนาม Now let's go to number two ไปข้อ สอง กันเถอะนะครับ ข้อ สอง โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า Mister Wick dot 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 completed the project Mister Wick dot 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 completed the project ค่อยๆแปลครับ คุณ Wick ทำโปรเจกต์เสร็จนะครับคำว่า completed คือทำเสร็จถูกไหมครับ คุณ Wick เนี่ยทำโปรเจกต์เสร็จ ตัวเลือกนะครับ อีกรอบนะครับ success succeed successful successfully ตัวเลือกเนี่ยเหมือนกับตัวเลือกที่อยู่ในข้อหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายกันมาก A กับ B ตัดทิ้งไปก่อน A กับ B ตัดทิ้งไปก่อน ให้เลือกระหว่าง C กับ D ให้เลือกระหว่าง successful กับ successfully คุณผู้ฟังอยากจะพูดว่าอะไรครับ คุณวิกทำโปรเจกต์เสร็จได้อย่างประสบความสำเร็จถูกไหมครับ คุณวิกเนี่ยทำโปรเจกต์เสร็จได้อย่างประสบความสำเร็จ เราอยากพูดคำว่าอย่างออกมา เราอยากพูดคำว่าอย่างออกมา เพราะฉะนั้นคำตอบจึงต้องเป็น successfully successfully ตอบข้อ D นั่นเอง ลองพูดเต็มๆทั้งประโยคนะครับ Mister Wick successfully completed the project. Successfully ในประโยคนี้ขยาย completed อยู่ก็คือใช้ adverb ขยาย verb นั่นเอง ต่อไป let's go to number three ไปข้อ สาม กันเถอะข้อ สาม จดไว้อย่างไรครับ The meeting room was dot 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 small. The meeting room was dot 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 small. ข้อนี้นะครับ ถ้าใครอ่านไม่ดีแล้วรีบตอบนะครับ อาจจะถูกหลอกได้ หลายคนนะครับ เห็น was แล้วก็จะบอกตัวเองว่า was เป็น verb to be ก็จะต้องตามด้วย adjective สิ ก็เลยหาข้อที่เป็น adjective แล้วแล้วตอบข้อนั้นเลย รับรองครับผิดทันที เพราะฉะนั้นอย่าดูเป็นคำๆต้องดูรวมๆนะครับทำความเข้าใจกับโจทย์ให้ดีก่อน อย่าแค่แบบเห็นคำนั้นตอบคำนี้ เห็นคำนี้ตอบคำนั้น ไม่แนะนำให้ทำข้อสอบแบบนี้นะครับ โอเคครับ ลองแปลโจทย์นะครับ ห้องประชุมนี้เป็นห้องประชุมที่เล็ก ห้องประชุมนี้เป็นห้องประชุมที่เล็ก ดูตัวเลือกกันดีกว่า เรามี disappointed disappointment disappointing แล้วก็ disappointingly คราวนี้เราลองแปลตัวเลือกนะครับ disappointed เป็น adjective ลงท้ายด้วย ed adjective ยังจำได้ไหมครับว่า ed adjective ภาษาไทยให้พูดว่าที่รู้สึกนะครับ ที่รู้สึกที่รู้สึกผิดหวัง disappointment ขีดเส้นใต้ M E N T ขีดเส้นใต้ ment คำลงท้ายด้วย ment มักจะเป็นคำนาม disappointment จึงแปลว่าความผิดหวังนะครับ ความผิดหวัง disappointing อันนี้เป็น ing adjective ภาษาไทยให้พูดว่าที่น่านะครับ ที่น่า ที่น่าผิดหวัง ที่น่าผิดหวัง ส่วนข้อ D disappointingly disappointingly ส่งลงท้ายด้วย ly พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างน่าผิดหวัง ตัดทิ้งแน่ๆนะครับ ก็คือข้อ A กับข้อ B นะครับ ตัดทิ้งแน่ๆเลยนะ คือข้อ A กับข้อ B เราไม่ต้องการ adjective ที่แสดงความรู้สึก เราไม่ต้องการคำนามครับผมเรื่องระหว่าง C กับ D ครับ เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ ห้องประชุมเนี้ยเป็นห้องประชุมที่เล็ก เล็กอย่างน่าผิดหวัง เห็นไหมครับว่าเราอยากพูดคำว่าอย่างออกมา ห้องประชุมเนี้ยเป็นห้องประชุมที่เล็กนะ เล็กอย่างน่าผิดหวังเลยแหละคำตอบจึงต้องเป็น disappointingly ลองพูดเต็มๆกันครับ The meeting room was disappointingly small สำหรับประโยคนี้นะครับ เราใช้ disappointingly ขยาย small พูดง่ายๆคือเราใช้ adverb ขยาย adjective ใช้ adverb ขยาย adjective ได้ไหมได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอาจารย์เดียวสอนไปแล้วว่า adverb ขยายได้ทุกอย่างในโลกนี้เลย ในโลกนี้เลย ยกเว้นคำอะไรครับคำนาม โอเค let's go to number four ไปข้อ สี่ กันดีกว่านะครับ ข้อ สี่ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า the boss found the sales figures very dot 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 อีกรอบนะครับ the boss found the sales figures very dot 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 ค่อยๆ แปลนะครับ found ในที่นี้มาจาก find มาจาก f i n d แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าหาหรือไม่ได้แปลว่าเจอนะครับ ในบริบทเนี้ย found เนี่ยแปลว่าคิดว่านะแปลว่าคิดว่า เจ้านายคิดว่าตัวเลขของยอดขายเป็นตัวเลขที่อะไรก็ไม่รู้มาก ๆ เลยนะครับ เจ้านายเนี่ยคิดว่าตัวเลขของยอดขายเป็นตัวเลขที่อะไรก็ไม่รู้มาก ๆ เลย ตัวเลือกในข้อ สี่ ก็จะเหมือนตัวเลือกในข้อ สาม เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายตัวเลือกกันมาก บอกคุณผู้ฟังตอนนี้เลยนะครับ ตัดข้อ A กับข้อ B ทิ้งก่อนนะครับ ตัดข้อ A กับข้อ B ทิ้งก่อน เพราะเราก็ไม่อยากได้ adjective ที่แสดงความรู้สึกนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตัวเลขไม่มีความรู้สึก แล้วเราก็ไม่ได้อยากได้คำนามแน่นอน เลือกระหว่าง disappointing กับ disappointingly เราอยากจะพูดว่า เจ้านายคิดว่าตัวเลขของยอดขายเป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังมากๆ เห็นไหมครับ ภาษาไทยที่น่าผิดหวังมากๆ พูดคำว่าที่ออกมา นั่นแปลว่าเราอยากได้ adjective คำตอบจึงต้องเป็น disappointing พูดเต็มๆครับ The boss found the sales figures very disappointing ตอบข้อ C อย่างข้อ C เนี่ยเราใช้ disappointing ขยาย the sales figures ก็คือใช้ adjective ขยายคำนามนั่นเองนะครับ โอเค let's go to number five ไปข้อ ห้า กันเถอะ ข้อ ห้า นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า we dot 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 agreed with the boss. We dot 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 agreed with the boss. ค่อยๆ แปลโจทย์นะครับ พวกเราเห็นด้วยกับเจ้านาย พวกเราเห็นด้วยกับเจ้านาย มาดูตัวเลือกกันดีกว่า เรามี hesitate, hesitant, reluctant and reluctantly โอเค ใจเย็นๆนะครับ hesitate อันนี้เป็น verb ครับผม แปลว่าลังเลนะครับ แปลว่าลังเล ดูข้อ B ครับ hesitant hesitant ตัวสะกดคล้ายๆ hesitate เลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกัน hesitant เนี่ยเป็น adjective ที่มาจาก hesitate นั่นเอง เพราะฉะนั้นพูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่ลังเลนะครับ ที่ลังเล โอเค ข้อ C reluctant reluctant อันนี้เป็น adjective นะครับ พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่ลังเล ที่ลังเล ส่วนข้อ D reluctantly reluctantly อันนี้เป็น adverb ครับ ดูได้ยังไงครับ เพราะลงท้าย ly ไงครับ ก็พูดคำว่าอย่างออกมาครับ อย่างลังเล อย่างลังเล ความน่าสนใจคืออะไร ข้อ B กับข้อ C มีความหมายเดียวกันเลยนะครับ ข้อ B กับข้อ C มีความหมายเดียวกันเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่คำตอบจะมี สองคำตอบนะครับ เวลาอยู่ในห้องสอบ ถ้าเจอตัวเลือกที่มันใช้แทนกันได้หรือมันมีความหมายเดียวกันนะตัด สอง ตัวเลือกนั้นทิ้งคำตอบนะครับ ไม่ใช่ข้อ A ไม่ใช่ข้อ B ไม่ใช่ข้อ C คำตอบคือข้อ D reluctantly พูดเต็มๆครับ We reluctantly agreed with the boss. We reluctantly agreed with the boss. พวกเราอะไรครับ พวกเราเห็นด้วยกับเจ้านายแต่ว่าเห็นด้วยอย่างไรล่ะ เห็นด้วยอย่างลังเล ถูกไหมครับ พวกเราเห็นด้วยกับเจ้านายแต่เป็นการเห็นด้วยอย่างลังเลนั่นเองสำหรับประโยคนี้เราใช้ reluctantly ขยาย agreed อยู่ ก็คือใช้ adverb ขยาย verb นั่นเองนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาวันนี้ก็อยากให้คุณผู้ฟังซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนและรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net และอาจารย์ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยเข้ามาติชมรายการได้นะครับ เราจะได้เอาคำติชมพวกนี้ไปพัฒนารายการต่อไป โดยส่งมาที่สถานีวิทยุศึกษาถนนศรีอยุธยา แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศู นย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็วงเล็บด้วยนะครับ ว่าเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert สำหรับวันนี้อาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ See you next week.